สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ถึงบังฝุ่นจะใหญ่ไม่ใช่ปัญหาครับ ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ มีคนถามคอมเมนต์ว่าใส่เพื่ออะไรครับ เราขอตอบเลยนะ <laughs> ใจมันรักครับ แล้วก็สวยประมาณนี้ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับ แต่ว่าคนที่ขับรถบรรทุกเขาจะรู้ ว่าบรรทุกหกล้อนี่แหละขนดินนี่แหละ เขาจะรู้ว่าการแต่งรถมันใจมันรักครับ ใจมันรักอะไรที่แต่งแล้วมันสวย แต่งแล้วมันสบายใจ <laughs> นั่นแหละใจรักนี่เลยครับ การเข้าในที่แคบๆคันนี้ไม่มีปัญหาเลย มันอยู่ที่คนขับ เพราะว่าเราเคยลงคลิปแล้วไอ้แคบๆอ่ะนั่นแหละปัญหาของเขา เขาจะแก้เองครับ แต่ก็ไปได้ครับ บังฝุ่นไม่มีหัก พี่ภาคคนนี้คนฝีมือมาก ขับรถนี่นิ่ม โอ้ลืมแจกตัว มุมเขาปิด เปิดเอาตัวครับแน่ไม่เปิดเรียกว่าตัวนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูครับ อันนี้บังฝุ่นออกมาประมาณ ถึงไหม10 เซน15 เซนอันนี้ไม่ใหญ่นะ ข้างหน้าไม่มีครับ มีแต่ข้างหลังอย่างเดียว ว่ามันจะคล่องกว่ากันไหมแต่มันอยู่ที่คนขับนะ เพราะว่าบางครั้งเขาชอบ เขาก็ขับได้แบบสบายๆ <laughs> ไม่ว่าบังฝุ่นใหญ่บังฝุ่นเล็กครับ อยู่ที่คนขับนะ ไม่เกี่ยวกับบังฝุ่นครับอันนี้จะพอดีปึ๊บเห็นไหมทางนี้แต่ไฟเยอะ นี่แหละของแต่งเขาจะเน้นที่ไฟกับกระจกครับเฮ้ยโอเคสวยหรูอ๋อทำเลย อันนี้อีกหนึ่งคัน ไม่ยื่นเลยครับ คันนี้ สบายมาก โอ้ เดินหน้าเข้าไปเลยครับ แล้วแต่คนถนัดครับ อันนี้จะคล่องมาก สถานที่เริ่มแคบแล้วครับ <laughs> แต่เขาก็ยังถอยได้ เดินหน้าก่อนแล้วก็ถอย เดินหน้ามา เทฝั่งนี้ เทฝั่งนี้ เออ นั่นแหละก็ได้ เอา ใส่เลย ใส่เลย เข้า คล่อง เดี๋ยวมาดูเซียนครับ บังฝุ่นใหญ่มาดูอีกรอบหนึ่ง เราจะให้ดูด้านหน้า เมื่อกี้ดูด้านหลังแล้วครับ ไม่ต้องดราม่าอะไรนะ <laughs> บางคนก็ใส่เพื่ออะไรเนี่ย ประมาณนี้ไม่ต้องดราม่าครับ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ พูดไปแล้วเราก็ชอบแบบนี้นะ แต่ยังไม่มีรถเลย ยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้ สวยงาม โอ้ เนี่ย ขนาดบังฝุ่นใหญ่ๆ ก็ยังถอยแบบ เหมือนเซียนเลยอะ แคบแค่ไหนเขาก็ไปได้ เห็นไหม พอดีเลยอะ เห็นไหม ไม่มีชนครับ บังฝุ่น แล้วก็ถอยฝั่งนี้แหละ ถูกแล้ว ไปเลย ตรงไปเลย แหม สุดยอด ปลาทูไทย ปึ๊บ แน่ เฉียดไปนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ บอกแล้ว อะไรไม่ใช่ปัญหา ใหญ่ๆ ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าถ้ามีด่านมีอะไรหลบเอาเองแล้วกัน เจอแน่นอน